รีวิวเครื่องเล่นเทป CD แล้วก็วิทยุนะครับ แล้วก็ Line inMIC นะฮะ ตัวนี้ต่อจากอุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาที่ฟังที่เครื่องนี้ได้นะฮะ อย่างเช่นโทรศัพท์นะครับ หรือว่าอุปกรณ์พวกหางปลาของ บลูทูธอย่างนี้ได้ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูในขั้นตอนต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ Sony Model CFD-A100TV นะครับ ใช้งานเต็มระบบนะฮะลำโพงตัวนี้หุ้มด้วยผ้ากำมะหยี่อย่างดีนะครับ ตัวเครื่องประมาณนี้นะฮะ ใช้ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้นะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวเก็บสายไฟนะครับ แล้วก็ช่องใส่ถ่านอย่างนี้นะฮะ ใช้ถ่านเบอร์ดีทั้งหมด 6 ก้อน อันนี้ไม่ได้ลองให้นะฮะ อันนี้ช่องเก็บหูฟังนะครับ ตรงนี้นะฮะ มีช่องเก็บหูฟังให้ด้วยนะครับ สภาพสวยครับ มีรอยบ้างตามกาลเวลาเสาวิทยุทุกอย่างตรงรุ่นนะฮะ ตัว หูหิ้วก็จะเป็นทรงกลมอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นก็เสียบปลั๊กไฟด้านหลังนะครับ เปิด power ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็นปุ่ม power พวกนี้จะเป็นตัว adjust เกี่ยวกับ คลื่นวิทยุนะฮะ ตัวนี้เป็น record เทปนะครับ พวกนี้ฟังก์ชันเทปอยู่ฝั่งนี้ ทุกอย่างสั่งงานตรงหมดนะครับ อยากฟังเทปกด play ที่เทป อยากฟัง CD กด play ที่ CD นะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นเดี๋ยวผมไม่ได้เปิดเครื่องนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดจาก CD โดยตรงนะ ทุกอย่างสั่งงานโดยตรงหมดนะ กด play ปุ๊บมาที่ CD เลยนะครับ CD หน้าจอเป็น LED มีไฟในตัวนะฮะนะครับ รองรับ Audio Disc นะครับ อันนี้กดปุ๊บเล่นปั๊บ พวกนี้เป็น Play Pause Stop นะครับ Next Reverse นะฮะ Next Track นะครับ เสียงดีนะฮะตัวนี้สำหรับคนที่ชอบเบสแน่นๆนะ แนะนำตัวนี้เพราะตัวนี้มันลำโพงตัวใหญ่นะฮะ ระบบหัวอ่านโซนี่ไม่ได้ปึ๊บปั๊บเหมือนพวกโตชิบ้าหรือ Panasonic นะครับ ระบบหัวอ่านโซนี่จะอ่านช้ากว่านิดหนึ่งนะครับ แต่อ่านปกตินะครับ ทุกตัวนะฮะ ยกเว้นรุ่นที่แบบ รองรับอาการอ่านแบบ 1 บิตนะฮะ เดี๋ยวทดสอบอัดจาก CD ลงเทปนะครับ กด Record หนึ่งรอบ Record กระพริบ กด Play ก็จะเริ่ม Record นะครับ ทุกอย่างมันจะกระพริบไฟบอกหมดนะครับ สถานะไฟที่ปุ่มมีหมดเลยนะฮะ ที่ปุ่มทุกปุ่มจะมีสถานะไฟบอกหมดนะครับ ถ้าจะหยุดอัดชั่วคราวให้กด Record นะครับ Record อีกก็กด Record อีกรอบหนึ่งนะครับ หน้าจอก็จะแสดงบอกหมดเลยนะครับ อันนี้อัดจาก CD ลงเทป อัดจากอุปกรณ์ภายนอกทุกอย่างลงเทปก็ใช้หลักการเดียวกันหมดนะครับ เวลาจะหยุดอัดให้กด stop ได้เลยนะครับสำหรับเทปนะครับ ระบบแยกซ้ายขวาสเตอริโอเสียงชัดเจนนะครับ อันนี้หยุด สำหรับจะเล่นเทปก็กดที่เทปได้เลยนะครับ กด play ที่เทปปุ๊บจะตัดไปเทปเลยอัตโนมัตินะครับ
งั้นเลือกห้องใหญ่ไปเลยพี่ นะฮะพอได้ห้อง
นะฮะ มันจะตัดอัตโนมัติไปเลยทุกอย่างเล่นโดยตรงหมดนะครับอยากเล่นอะไรโดย อยากเล่น CD กด CD อยากเล่นเทปกดเทปอยากเล่นวิทยุกดคำว่า FM ATV อะไรประมาณนี้ อันนี้ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ นะครับสำหรับอุปกรณ์ภายนอกนะให้อยู่ในโหมดเทปดีที่สุดนะครับจะนิ่งสุดตัวนี้จะเป็นหูฟังเราต่อเข้าตรงนี้นะครับเป็นช่องใหม่นะฮะ อันนี้ผมจะต่อจาก Walkman นะครับ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ เสียบสาย AUX 3.5 นะครับ เพิ่ม volume นิดหน่อยนะฮะ แล้วก็มาปรับ volume ที่เครื่อง เดี๋ยวผมจะต่อ Walkman เข้านะครับ Next Tag นะฮะอันนี้อยู่ในโหมด เทปนะครับ ควบคุม volume จากตรงนี้ก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับ volume ไมค์นะฮะ อัดก็คือกด record รอบหนึ่งแล้วก็กด play เหมือนเดิมมันจะเริ่มอัดจากอุปกรณ์ภายนอก ต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ทุกอย่างอัดลงเทปได้นะครับตัวนี้นะครับ นี่ผมต่อจาก Walkman นะครับ ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปลองฟังที่เทปดูนะครับ กด stop record นะฮะแล้วก็กดซ้ายกดซ้ายกดขวาเต็มระบบนะตัวนี้ใส่พานใหม่ให้แล้วมีตัวเลขบอกหมดนะ อันนี้ที่อัดจาก Walkman เมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้นะครับต่อไประบบวิทยุเรากดคำว่า FM เลย จะมี3ระบบ AM นะครับ จูนคลื่นอยู่ตรงนี้นะครับบวกลบนะครับ พวกนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันพวก
นะ พ่อแม่เราอยู่กับเราเราดูแลท่านอย่างดี
เมมคลื่นวิทยุกับ พวก Random
สมัยก่อนทอดทิ้งท่านแล้วท่านเกิดล้มหายตายจากไปมาเรามีเงินสัก100
CD นะครับ อันนี้ AM นะครับ
ล้าน
แล้วจะมี FM นี่คลื่น90 เมกะเฮิรตซ์นะครับคลื่นบ้านเรานะครับ
เจอกัน 2 มิถุนายนนะคะ
เวลาเจอคลื่นจะหยุดเองนะฮะ
แล้วก็มี ทุนกองทุนมหา
ระบบอัดก็คืออัดเหมือนเดิมนะถ้าจะอัดลงเทปนะครับ
ช่วยเหลือตัวหนึ่ง ผลักดันให้
แล้วก็มีระบบทีวี
ถ้าพุทธเจ้าเกิดขึ้น จะตื่นขึ้น
นะครับ ทีวีมีทั้งหมด12 Channel นะครับเนี่ย บ้านเราจะได้รับได้ประมาณ 1-3 Channel ประมาณ
ในพื้นที่สำนักงานเกษตรนะครับ
นะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ
ในบรรดาหน่วยงานของกระทรวงเกษตรทั้งหมดนะฮะได้ร่วมกันแล้วก็
ใส่ม้วนเข้าไปแล้วก็กดที่ play ที่เทปได้เลย
ปีที่ผ่านมาเนี่ย
จะตัดไปเทปอัตโนมัติ
もよ。私は行きたいふるさとへ。幼い日の心のまま妹たち浜辺で歌おう。瞳閉じれば眩しい
มีช่องไมค์ในตัวด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ
太陽。私は楽しい。
ครับเวลากอก็เนี่ยกอซ้ายนะฮะมีตัวเลขบอกหมดนะครับ กอขวา ก็ได้ปกติหมดนะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับแบบคร่าวๆนะครับเป็นระบบพุชหมดนะครับตัวนี้กดปุ๊บเด้งปั๊บนะฮะอย่างนี้นะครับ เวลาปิดเครื่องก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับปุ่มนี้นะฮะโอเคครับขอจบการรีวิวครับขอบคุณครับ